กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม พอเที่ยงเดินทางมาหา ปู่อำเภอเดชอีกครั้งหนึ่งเพื่อว่าจะมาถามเบิงตัวเลขที่ ปู่ให้ไปนั้นเป็นตัวเก่าบอหรือปู่ใหญ่ลงมาจะเปลี่ยนให้เป็นตัวใหม่ ฉะนั้นแล้วมื้อนี้ก็เลยเดินทางมามาถามกับปู่อำเภอเดชครับว่าจะให้เป็นตัวเก่าหรือตัวใหม่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าตอนนี้พอเที่ยงก็ยืนอยู่ที่บริเวณวัดป่าของปู่อำเภอเดชเป็นที่เรียบร้อยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปถามเบิงกับปู่เลยครับ ปู่เพิ่นอยู่อยู่เพราะว่าพอเที่ยงเห็นหน้าต่างเปิดอยู่ครับท่านผู้ชม กราบนมัสการครับหลวงปู่
สาธุสาธุสาธุเจริญพร
ครับผมเนาะท่านผู้ชมก็ลองมาถามกับปู่เบิงว่ามื้อนี้ปู่ใหญ่ลงมาหรือยัง หรือว่าของขวัญที่ปู่ใหญ่เคยให้ จะลองมาถามกับปู่เบิงว่าเพิ่นให้มาเป็นแนวใด ฉะนั้นแล้วมื้อนี้เฮาถือโอกาสเป็นฤกษ์งามยามดี เป็นมื้อที่มาเอาตัวโชคตัวลาภเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เฮาก็ลองมาถามเบิ่งกับปู่เบิงครับ เป็นยังไงครับ ปู่อันปู่ใหญ่เพิ่นลงมาอีกแล้วบ่ครับ
ผู้ลงมาผู้ใหญ่เพิ่นลงมาเพิ่นว่าจังซี่เพิ่นว่าอันญาติโยมเพิ่นถามว่า ว่าของขวัญสามห่อมันแม่นอีหยังวะ
ของขวัญสามหอแม่นหยัง
เพิ่นจะ เพิ่นจะฮู้ว่า อันคือขี้ร้ายแท้เพิ่นว่าแปลว่าเป็นมาสามห่อ สามก็ยังบอกว่าสามเพิ่นว่าห่อมันเป็นจังซั่นว่า ห้านี่เพิ่นว่า
ฮ่าฮ่า
โอ้ยเพิ่นว่า
โอ้ สามก็เป็นสาม
สามก็เป็นสามห่อก็เป็นห้า
โอ้หอครับบ่หอนี่ก็หอหีบเนาะหอปู่แม่นอีหลีเป็นห้า
เออห่ออย่างนี้เป็นห้าอืม เอาง่ายๆเพิ่นว่า สามกับสามอยู่แล้วห่อก็เป็นห้าทีหลัง
อืม ครับ
โอ้อาจจะเพิ่นว่า อืม
อ๋อ
กับสามห้าที่หลังเพิ่นว่าเนี่ย
โอ้แสดงว่า อันหอของขวัญนี่ก็คือสามหาแม่นบ่ครับปู่
สามหาบัด
อืม
เลขล่างคือว่า ไอ้แม่น้ำโขงมันบ่ไหลแห้งเพิ่นว่างวดนี้เอออาจสิบ่ไหลก็ได้เพิ่นว่า ห้าหนึ่ง ห้าสามสามห้าให้เน้นสามห้าเน้นหนักๆสามห้า ห้าแปดตัวหนึ่งห้าแปดบ่ต้องกลับ แต่ว่าหาสี่กันไว้ มีหาหนึ่งหาสามสามหาหาแปดแต่ว่า หานักอีดีคือสามหา
แม่น้ำโขงเพิ่นไหลบ่แห้งหมายความว่าอีหยังปู่
อ๋อแม่น้ำโขงไหลบ่แห้งอาจสิบ่ไหลก็ได้งวดนี้ แต่แล้วพูนพาเว้าเอ้าแปลได้อยู่บ่
ไหลบ่แห้งก็คือ
อืมแม่น้ำโขงสิไหลบ่แห้งว่าหันแม่น้ำโขงพัดหนี
คือคืออยู่ คืออยู่
ก็ว่าเลขมันปีนหน้าปีนหลังแล้วว่าว่าหันน่ะ เข้าใจอยู่บ่ โยม
บ่บ่เข้าใจครับผม
แน
ผมผม่ปึก ผมปึก
เอาว่าให้เอาแม่บอกบอกพ่อเลยแม่ แม่น้ำโขงมันไหล
เอาปู่นั่นล่ะบอก
หนูหนูก็หนูก็บ่อันนั้นเด้ปู่
เอาให้ปู่ล่ะเว้าสู่
ปู่เว้าสู่ฟังโลด
ท่านผู้ชมฟังแหน่
อันเลขไผยังดังหัน
โอ้
เออ
โลกเลขเพจดังเพจใหญ่เพิ่นน่ะบ่ครับ
นั่นละมันดังแห้งว่าบางหันเห็นบ่เลข เลขเขาเอาเก่งไว้มันปีนหน้าปีนหลังหน้ามันพันแห้งแม่น้ำโขง
อื
แต่งวดนี้อาจสิบ่ไหลคืออยู่โต
ม คืออยู่เลยแม่นบ่
อยู่
อยู่คืออยู่
ครับปู่
นิ่งๆอยู่
เลย นะ
อ๋อ
นิ่งๆ
อยู่นิ่งๆอ่าบนคือบนล่างคือล่าง
ครับ
ฟันธงเลย หาหนึ่งหาสามสามหาหาแปด ล่างให้เน้นสามหาเต็มเต็ม เต็มเต็มตัวนี้
โอ้อันนี้ล่างเนาะครับปูเนาะ
ล่างตัวนี้ล่างเดี๋ยวใส่บนเบิ่งบนนี้อืม
ล่างครับท่านผู้ชมนี่นี่จะเป็นล่างเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวพอเที่ยงให้เบิ่งไกลๆครับให้เบิ่งแบบชัดเจน
คือว่าแม่น้ำโขงวันนี้มันบ่ไหล อืม
เดี๋ยวพอเที่ยงขออนุญาต เอากล่องขึ้นจักน้อยก่อนครับมันมาบังกล่องแอดมินไอ <laughs> มันบังกันกับกล่องแอดมินไอเนาะเดี๋ยวขออนุญาตครับท่านผู้ชมแป๊บเดียว นี่ครับ อืม เอา ชัดเจนนะเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ โอ้งวดหนึ่งหันคือของปูไห่สองหาอยู่ลาง
แม่น
แต่มันไปไปเป็นบนเนาะปูเนาะ
แม่น้ำโขงมันพัด
มันไหล
โอ้มันผัด
แห้ง
ไหลพัด
มันไหลแห้ง
อืม
ไหลกลับ
มันก็เลยหมุนเลยน้ำ
กะว่า บอกง่ายๆก็คือมีเพจใหญ่เพิ่นเอาออกมาจังซี่มันก็คล้ายว่าแม่น้ำโขงจังซี่บนพัด
แม่น นั่นละ แม่น้ำโขง
ก็เลยไปอยู่ทั้งบน
เออฝนตกแห้งขาพูนน้ำโขงมันไหลแห้งมันพัดหนีปีนเผาปีนหน้าปีนหลังแล้วว่า
อ๋ อ เข้าใจแล้วครับท่านผู้ชม
แต่งวดนี้ แม่น้ำโขงบ่ไหล
มันโค้งอยู่นิ่งบ่
อยู่นิ่ง
โอ้เพราะว่าเพิ่นหยุดงวดนี้เพิ่นหยุดแล้ว
หยุด ให้เอาตามนี้เลย
ครับ
บนคือบนล่างคือล่าง
เออ
อืมอันของขวัญสามหอเพิ่นว่า สามก็คือสามหอคืออหย่างล่ะเพิ่นว่า หอก็คือหาเพิ่นว่าโอ้ยเพิ่นว่า
อืม
เพิ่มให้นี่อืม
เพิ่นเน้นสามหา
ครับผม
นี่สามหาตัวเดียวล่าง
ล่างนี่ตัวเน้นตัวมักแม่นบ่ครับปู
มากอีหลีหรอคือสามหา
อืม
แต่ว่าหาหนึ่งหาสามสามหาหาแปดกับหาสี่นี่ตัวนี้กันไว้หาสี่
ครับ
ให้นักซุ่มนี่
ครับ
นักซุ่มนี่อืม
นักสามตัว
แต่ให้เน้นคือสามหา
อืม
เน้นคือสาม
คือบอกง่ายๆครับท่านผู้ชม คือก็ยังเป็นตัวเก่าอยู่ครับล่างปูให้วิ่งหา
บ้านนี้วิ่งหาตัวเดียวตัดแปด
โอ้แปดเอาออกแม่นบ่ครับ
เอาออกถอด
ถอดออกแม่นบ่
ถอดแปด เอาหาเพิ่ม
เป็นหยังปูจังว่าต้องถอดแปดคล้ายๆว่าขันมาได้อยู่แต่ว่าหันมัน
มาได้อยู่แค่ตัวประกอบมัน
แต่แต่ว่าจะบ่แห้งคือคือหา
คือหาหามาหลายขัวแห้งกว่าอืม
โอ้ บ่บ่แม่นว่าจะบ่มามาบ่ได้เลยบ่แม่นแม่นบ่ปู
แมน บอบอแมนขันมาบ่ได้คือเมื่อเลยคือแท้คือหก
อ๋อ โอ้หกนี่จะมาบ่ได้เลย
มาบ่ได้เลย
ครับผม
เขาจะลวดสลิงมัดไว้แล้ว
โอ้ฟังเด้อครับท่านผู้ชมก็จะเอาลวดสลิงมัดไว้แล้วปูว่า
ปู หลวงปู่พาพาว่าเขาลวดสลิงมัดไว้แล้วแล้วว่ามึงจามก็มาบ่ได้แล้ว
โอ้ก็เลยให้ปูเลยให้วิ่งเป็นหา
อันนี้เป็นหก
ให้วิ่งเป็นหาแม่นบ่ครับ
ตัว บอกขันล่างนี่ให้หาตัวเดียวเลยวิ่งหาเลย
อ๋อ
อืม
หามาล้านเปอร์เซ็นต์คือเก่าเนาะปูเนาะปูนี่มันใจทุกเที่ยวแล้วครับท่านผู้ชม
มา แต่ว่าของขวัญสามหอนี่ก็นี่ละตัวนี้ละ
อ๋อ
ตัวเดียวเนี่ย
ที่ปูใหญ่เพิ่นบอกไว้
เพิ่นละบอกเองก็ถามเพิ่นว่าญาติโยมเพิ่นแปลบ่ได้ของขวัญสามหอว่า เอ้าคือสิแปลบ่ได้สามก็คือสามหอมันเป็นหยังครับ ก็เป็นหาเดี๋ยวเพิ่นว่าสามหาเพิ่นว่า โอ้ยเพิ่นว่า
อ้าว พอเที่ยงแจ้งแล้วครับท่านผู้ชมเนาะ
นั่นล่ะมีตัวนั่นล่ะ
อ่าพอเที่ยงจะทวนให้ฟังเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวจะทวนให้ฟัง
เนี่ย
งวดนี้ปูบอกว่าให้ล่างนี่ให้วิ่งหา
หาตัวเดียวเน้นเลยบัน
เน้น ให้เน้นนี่คือสามหาครับ
สามหา
สามหานี่ให้หนัก
เน้นๆเลย
ว่าง่ายๆซะครับคันคันอยู่นี่จะมีหาหนึ่งหาสามสามหาแล้วก็หาแปดหาสี่มันจะมีเลขอยู่ประมาณสี่ชุดครับผมสามชุดโอ้สี่ชุดนี่เนาะสี่ชุดเป็นหาหนึ่งหาสาม
อืม ได้หาสิ
แล้วก็หาแปดหาสี่
หาสีในกันไว้ตัวกัน
โอ้ครับหาสี่นี่คือตัวกัน
แม่นหาสีคือตัวกัน
ปูให้หนักก็คือสามหาแต่ว่านี่ก็ให้ให้ทุกตัวแหละครับท่านผู้ชมแต่ว่าตัวหนักตัวเน้นจะเป็นสามหาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
เน้นสามหา
โอ้แสดงว่าเลข เลขวิ่งของปูงวดนี่เป็นเป็นหลักสิบหรือหลักหน่วย
หาตัวหาตัวเดียวตัวนี้
โอ้หาแต่ว่าปูปูบ่บอกว่าหลักสิบหลักหน่วยครับท่านผู้ชมเพราะว่า
ยืนหา บ่บ่บอกสิบบ่บอกหลักอืม
มันสามารถสามารถมาได้
มาได้ผู้ทาง
อืมครับผมเอาเบิ่งเอาครับท่านผู้ชมเบิ่งเอา ซึ่งปูใหญ่ก็ลงมาบอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับห่อของขวัญเพราะว่าหลายคนก็ติดอกติดใจของอกของใจว่าเฮ้ยอย่างเนาะของขวัญของขวัญเนาะ
นั่นละก็ถามเพิ่นให้เขาขนสามหอมันอีหยังหลวงพ่อ
มัน
เอ้าสามก็คือสามอยู่นี่หอมันเป็นหยังครับมันก็เป็นหาอยู่ครับก็สามหาเด้เพิ่นว่า แค่นั้นเพิ่นว่าโอ้
<laughs> ง่ายๆครับท่านผู้ชม
ง่ายๆ เอาง่ายๆ
แต่ว่าบางครั้งคนเฮาก็คือว่าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะคิดหลายคิดหลายมันก็กาย
กลายไปเลย
ครับคิดหลายก็เลยกายหากับสามก็เป็นสามหา ปูใหญ่ก็ให้เน้นอยู่แล้วครับสามหาแต่ตัวนี้บ่ให้กลับบ่ปูนี่
บ่ตัวนี้บ่ให้กลับตัวนี้บ่ให้กลับให้มากลับตัวเดียว
โอ้กลับตัวเดียว
ห้าสามสามห้า
ตัวนี้ก็บ่ได้กลับ
ตัวนี้ก็บ่ได้กลับ
แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวกันวันซะปู
ตัวกันหาสี่ตัวกันไว้
ครับ
หาหนึ่งกับหาหนึ่งตัวแท้มันล่ะหาแปดกับตัวแท้มันแต่บ่ให้กลับให้กลับหาสามสามหาตัวเดียว
อืม โอ้ตัวกลับตัวเน้นครับหาสามสามหาตัวก็เน้นหาหาแปด
เน้นอีหลีคือสามหา เน้นอีหลี
โอ้จะเป็นสามหาแม่นบ่ครับปู
สามหาอืม
อืม ถึงว่าหานี่ปูบ่บอกว่าสิอยู่หลักหน่วยหลักสิบเนาะ
บ่บอกบ่ถือตัวนี้หมายความว่ามันจะหน่วยสิ
เพราะว่ามันสิสามารถขึ้นเป็นหลักสิบก็ได้หรือสิอยู่หลักหน่วยก็ได้อย่างซี่เนาะครับเนาะ
อืม แม่น
เพราะว่าปูบอกว่าให้เน้นสามหาครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่
เอานี่คือเลขล่างเด้อครับท่านผู้ชมเบิ่งเอาครับเลขล่าง
เลขล่าง
เลขบนเด้ปูบัดนี้
เลขบนก็คือเก่า
เลขบนยังคือเก่าบ่ครับ
ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดแต่ว่าเพิ่นว่าให้กันสิบหนึ่งเจ็ดไว้แน่
โอ้เอาเลขหนึ่งมากันไว้
เพราะว่าศูนย์กับหนึ่งมันตัวเดียวกัน มันใกล้กันแล้วว่า
อืมมันใกล้กัน
เอาหนึ่งเข้ามาไว้แน่แล้วตัวหนึ่งแล้วว่า
อืม
อย่าตรงหลายมันสิมองอยู่
โอ้
อืมบอกเท่านั้นละเพิ่นว่า
ตัวตัวเน้นนี่เน้นตัวไหนครับกัน
นี่สองตัว
โอ้ให้เน้นสองตัวตัวนี้เป็นตัวกันเนาะ
อ่า เป็นตัวกันไว้
กันไว้ครับท่านผู้ชม
หนึ่งเจ็ด
แต่ว่าเลขวิ่งบนนี่ปูก็ยังให้เป็นเจ็ดกับแปดอยู่ครับท่านผู้ชมโอ้เห็นหลายได้ท่านผู้ชม
คือเก่าเจ็ดกับแปดคือเก่า
ผมเห็นหลายได้ปู ไปไปหมู่กอนเนาะยายบัวเนาะไปหมู่กอนอยู่วางที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ที่ดังๆช่วงนั้นอยู่บันเดียงนั่นปู
อืมมันเรียง
ครับ เพิ่นมีพระอาจารย์องค์หนึ่งเพิ่นมามาลงให้บ่แม่นว่าเพิ่นลงดอกเพิ่นให้หน้าใส่เสื้อสีฟ้านั่นครับ
ให้ไม่ออกลงนะ
เพิ่นลงให้เพิ่นเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นว่าคุณน้านี่มีองค์
อืม
เพิ่นก็เลยลงให้
อืมมีผู้อยู่นำ
ลงให้บัดนี้ได้เป็นเพิ่นบอกห้าเจ็ดตัวเดียว
อืม
ยายบัวก็เลยว่า ขอสามตัวในปู่ว่าสั่นเป็นเป็นตายายครับผมเพิ่นได้เพิ่นให้เอิ้นปู่
สารตัวนั้นบ่
องค์ดำองค์
ครับสารแมน
โอ้
เพิ่นก็เลยเขียนบัดนี้เพิ่นได้เขียนเลขศูนย์ใส่ให้ทั้งหน้า เออก็เป็นศูนย์ห้าเจ็ดก็เข้ากันก็เลขปู่อีก
บ่อยู่แล้วบัดนี้ว่าอืม
บัดนี้ลุงกอยมาจุดธูปมือมือก้อนนี่ผมพาลุงกอยมาจุดธูปว่าสิขอสามตัวก็เห็นห้ากับศูนย์กับเจ็ดเอ้าตรงกันคักแต่ว่าสั่น
อ่า
เป๊ะคักแต่ว่าสั่นดอก
จังว่าเดียวแต่ละว่าอย่าอย่าให้ตรงแห้งหลายบางๆแน่แล้วว่าหนึ่งเจ็ดกันไว้
ครับ
มันสิบ่มีหม้องอยู่แล้วว่า
เออ
อยู่ยากแล้วว่า
อ๋อ
บางๆไว้แน่แล้วว่า
เอาครับนี่ก็คือ
แต่ที่แน่ๆคือว่ามันตรงๆว่าละออกไปอยู่เฮาอืมให้กันไว้ตัวนั้น
ครับ อันนี้คืองวดของวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
บังตาไว้
วันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะครับบนให้ปูให้วิ่งเจ็ดกับแปดยังเป็นตัวเก่าครับแต่ว่าให้เน้นนี่จับคู่ให้ก็คือศูนย์เจ็ดศูนย์แปดแต่ว่าปูบอกว่าอย่าสีตรงหลายก้นเฮาก็เป็นเบี้ยนะจักหน่อย
เด็ดแน่น้อย
ก็คือตัวกันมันก็คือหนึ่งเจ็ดครับท่านผู้ชม
หนึ่งเจ็ดแต่อย่าปานะอืมเอาเอาบ่คือตัวเด้อ
บ่หลายครับ ของปูบ่หลายครับท่านผู้ชมเนาะปูก็เน้นให้อยู่แล้วอย่างศูนย์เจ็ดศูนย์แปดจังซี่ครับแต่ว่าให้เอาเบิดตัวก็แบบว่าท่านใดอาจจะทุนน้อยอย่างซี่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็นักไปศูนย์เจ็ดศูนย์แปด
เนี่ยไหน อ่า
หาศูนย์เจ็ดศูนย์แปดได้หลายใบหนึ่งเจ็ดนี่ก็หาไว้จะหลายใบก็ได้
อืม
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ให้เบิ่งอย่างมีสติเด้อครับท่านผู้ชมเบิ่งอย่างมีสติเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นพอเทื่องเป็นปูก็ให้แค่เป็นแนวทางครับท่านผู้ชมเป็นแนวทาง
แนวทาง หาลอตเตอรี่เพิ่นแต่ว่าลัก
เนาะ เพราะว่า
ลักร้อยเพิ่นให้หาเด้อใครอยากซื้อก็ซื้อบ่ซื้อก็แล้ว
โอ้บนนี่บอกครับ
บนนั่นลัก
บนโอ้แม่นละบนมันก็มีหลักร้อย
ลักร้อยลักร้อยให้หา ในหาตัวเดียวแม่เขียนแล้วก็ได้ลักร้อยหา
โอ้ ครับ
อืม ใครจะซื้อก็ซื้อบ่ซื้อก็สร้างคนมา
โอ้ โอ้บนนี่ก็หลักร้อยยังเป็นหาอีกคือกันอือ
เป็นหาคือเก่า ผลมาหลายขันหามติดอยู่สามตัว
ห้วย คันหามันก็ตรงกันแล้วกับหลายๆหม่องนะท่านผู้ชมเนาะกันถือว่าเอาหามาใส่นี่
จังว่านะ ก็หาศูนย์เจ็ด
ห้าศูนย์เจ็ดห้วย
ก็หามันสนิทก็หาศูนย์แปด
ปู่ใหญ่หน้าค่าเทพสิทธิ์เด้อครับท่านผู้ชม
อืม
ห้าศูนย์เจ็ดห้าศูนย์แปด
อ่าคันหาใส่คือเพิ่นว่าก็หาศูนย์เจ็ดหาศูนย์แปด
อื
นั่นเพิ่นว่าลักร้อยหาเด้อ
ม ครับ
ใครจะซื้อก็ซื้อบ่ซื้อก็สร้างเพิ่นว่า
แต่ว่าจะขอเกินไว้จักหน่อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะว่าปู่ใหญ่หน้าค่าเทพสิทธิ์อยู่บ้านกุศมิงก็มี เอฟ ซี หลายๆท่านบอกว่าให้ไปจุดใหม่ในพอเที่ยงรบกวนลุงกรไปจุดใหม่อีกแน่มื้อนั้นจุดได้แล้วหากับศูนย์ ตัวข้างล่างมันใหม่ยากลุงกรไปเอา ด้าม คล้ายๆว่าหางหางทูบล่ะครับไปสู้นก็เลยหักออกเนาะบางครั้งเพิ่นก็บ่แจบใจเพิ่นว่าให้ไปไปจุดใหม่อาจจะขอลุงกรอีกครั้งนึงไปจุดเอาขอสามตัวใหม่ก็ได้ครับท่านผู้ชม เนาะก็ลองถามเบิ่งน้ำกันครับ
แต่ แต่ตามที่เพิ่นเขียนใส่กระดาษมา ตัวนี้ออกสีทองเนี่ย
โอ
ตัวนี้ออกสีทอง
้ แน่นอนบ่ครับปู่
ว่ามันล้านเปอร์เซ็นต์เลยตัวนี้
ศูนย์นี่แม่นบ่ครับ
ศูนย์เจ็ดตัวนี้
อืมศูนย์เจ็ด
ออกสีทองตัวนี้ออกคล้ายๆกับบ่เป็นทองแท้แต่บ่บ่บ่งามกว่าตัวนี้ตัวนี้งามแฮง เพิ่นเขียนใส่กระดาษมา ตัวนี้แล้วก็เขียนเลขหายถึงสินะ แล้วก็เป็นศูนย์เจ็ดเป็นสีทองศูนย์เจ็ดอ้อมทองหมด
ครับ
แล้วก็ศูนย์แปดนี่ก็หนึ่งเจ็ด นี่ก็งามอยู่นี่ก็งามอยู่แต่หาศูนย์ตัวนี้บ่ได้
จูตัวนี้บ่ได้วันซะ
ศูนย์ศูนย์เจ็ดบ่ได้
อื
คันคืออันเลขล่างบ่สามหาตัวเดียวโทรศัพท์เลย
ม อ๋อ
ม้วนกลมเลยสีทองงามขนาด
ครับอันนี้
ใส่กระดาษมาไว้ให้เบิ่งเป็นเฮ็ดจังซั่นมา
ครับเลขของปู่เพื่อเดชเพิ่นก็บ่แม่นมีแต่สูตรครับท่านผู้ชมก็จะมีองค์ปู่ใหญ่เพิ่นมาบอกนํครับว่า
เออ
คันปู่ใหญ่ลงมานี่ครับว่าตัวใดบ่มาคือบ่มาครับตัวใดน่าจะมา
เขียนไว้เขียนไว้
ถ้าถ้าเลขสามตัวปู่เพิ่นสิจับให้ตัวสามตัว
ก็จะมาอีหลีครับท่านผู้ชมเนาะ
แม่นนั่นล่ะ
โอ้นี่บ่
สามตัวเขียนจังซั่นอืม
แม่น
เอาเบิ่งครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพอเที่ยงให้เบิ่งเลขสามตัวแล้วก็จะปิดคลิปเนาะครับท่านผู้ชมเนาะนี่โดยที่ยายบัวเพิ่นจุดไว้โอ้เขียนไว้ให้ครับ ห้าศูนย์เจ็ด ห้าศูนย์แปด ห้าศูนย์เจ็ด ห้าศูนย์แปด
อยากให้สามตัวตัวนี้
อื
ใครมักเลขสามตัว
ม
อันนี้เพราะว่าบ่เขียนไว้เพราะยังสิบอกเอาว่าบ่ให้ฟังเอา
ปู่เพิ่นบอก
ครับ
อืม
อืม
แต่เพิ่นบอกว่าหลักร้อยเป็นหาเด้อว่า
โอ้หลักร้อยเป็นห้า
แต่ว่าศูนย์เจ็ดกับ สามหารโอ้ยงาม
แน่นอนเนาะครับปู่
กลมกลมจริงๆงามตัวหนังสือเป็นสีทองเลย
อืม
แต่ตัวนี้ก็งามหมดแล้วครับบ่ถูตัวนี้ อืม
ถ้ามั่นใจนี่ก็ล้านเปอร์เซ็นต์บ่แม่นบ่ปู่
ว่าเต็มๆเลย
อืม หรือว่าเกินล้าน <laughs>
เพราะว่าในกรณีเพิ่นบอกว่าแม่น้ำโขงบ่ไหลบ่หันมันไหลแห้งเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นบอกเลขทองปีนหน้าปีนหลังอยู่เพิ่นว่า
แต่ว่าก็ถือว่าตรงอยู่ได้ปู่เพียงแต่ว่ามันมันมันขึ้นบนกับล่างสลับกันซื่อ
กระตรง ตามที่จริงบอกคันแม่น้ำโขงบ่ไหลแห้งหันตรงเป๊ะ ตรงเป๊ะ
สิอยู่บนสิอยู่ล่างเป๊ะเลยแม่นบ่ปู่
อยู่ล่างเป๊ะเลยงวดนี้บนคือบนล่างคือล่างเพราะว่าแม่น้ำโขงบ่ไหล
ครับ อ๋อ
เพิ่นว่า
ปู่บอกเด้อครับท่านผู้ชมบนคือบนล่างคือล่างแต่ว่าก็พอเที่ยงก็ยังมั่นใจ เอฟ ซี พอเที่ยงคือเก่าอยู่ครับว่า
เออสิการมานำเนี่ยก็ได้ถ้าบ่เชื่อ
ต้อง ไปแล้วต้องกลับจังซี่นะครับอยู่ทั้งเทิงต้องอยู่ทั้งใต้จังซี่นะมันต้องมีทั้งเทิงแล้วก็ต้องมีทั้งใต้พอเที่ยงมั่นใจแน่นอนว่า เอฟ ซี พอเที่ยงต้องเป็นจังซั่นเนาะ
ให้มาศูนย์เจ็ดศูนย์แปดสิเข้ากับกันกันมาแน่อืม
ครับ
มันไต่มันกันกันไว้นำนิดหน่อย
อ๋อ นั่นล่ะครับแม่นอย่างปู่เว้าล่ะครับหรือว่าพอเที่ยงเว้านี่ล่ะปู่เพิ่นมั่นใจแห้งแต่ว่าพอเที่ยงนี่ก็มั่นใจว่า
เออ
เอฟ ซี ต้องไปแล้วต้องกลับหรือว่าขึ้นทั้งเทิงแล้วก็ต้องลงข้างล่างเนาะเอาสุดท้ายนี่ครับท่านผู้ชม สุดท้ายนี่พอเที่ยงก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามในช่องสตาร์ด้า channel เนาะครับเนาะตัวเลขก็ยังที่ได้นี่แหละครับ งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่บนให้วิ่งเจ็ดกับแปดปูให้เน้นศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดจับคู่ให้หนึ่งเจ็ดนี่คือตัวร่องครับผม
ตัวกันไว้
ตัวกันตัวร่อง
อืม
ตัวล่างนี่เป็นวิ่งหาครับตะกี้ให้วิ่งแปดบันนี้ปูว่าหานี่มากหลายกลัว
หาแห้งกว่า
ครับแห้งกลัวก็เลยให้วิ่งหา ท่านใดที่มักเลขวิ่งสามารถเอาไปจับคู่ท่านใดอาจจะมีตัวของตัวเองอยู่แล้วเนาะอาจจะ
หาใส่โลด
เป็นคำนวณของตัวเองได้มากก็ลองเอาไปประกอบเบิ่งก็ได้ครับถ้าบ่มักตัวเลขของปูให้แต่ว่าปูว่าโอ้เกินล้านเปอร์เซ็นต์ครับสามหานี่ปูใหญ่ที่บอกเป็นของขวัญนั่นครับท่านผู้ชมก็คือ ห้าหนึ่ง ห้าสาม สามห้าแล้วก็ห้าแปด ห้าสี่โดยที่ตัวหลักมันก็น่าจะเป็นห้าหนึ่งแล้วก็สามห้าแล้วก็ห้าแปด
แม่น
ตัวห้าสามกับห้าสี่นี่เป็นตัวกันบอกง่ายๆสักครับท่านผู้ชมเนาะ
กันไว้พี่น้อง
อ่ะ ก็ขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามในช่องสตาร์ดา
นั่นละ
channel
ของคนสามห่อกับตัวนั้นล่ะ
ขอให้ทุกท่านจงประสบแต่ความโชคดีเด้อครับคลิปนี้พระเที่ยงก็ขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกท่านหมานหมานกันสุผู้สุคนไปละครับ เบิ่งครับท่านผู้ชมเนาะ ตอนนี้ให้หน้าสาโทโอ้ย
ซื้อลอตเตอรี่แล้วเด้
เออซื้อรถ
เขียวงามครับท่านผู้ชมช่วงนี้
ซื้อแล้ว
เออซื้อไว้แล้ว